สวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเอ๋เรือนทอนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ที่มากด้วยบุญบารมีนะคะ ลูกศิษย์ ที่เป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของกิจการต่างๆนานาเลยนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มาเผยแผ่กันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องทางนะคะช่องทางที่จะ ติดต่อบูชาวัตถุมงคลนะคะร่วมเผยแผ่บารมีนะคะที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะพิมพ์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะคะพิมพ์เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะคะพิมพ์เฉพาะตัวเลขเท่านั้น ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ ชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์เนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกๆท่านที่เมตตานะคะร่วมเผยแผ่บารมีหลวงปู่ไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีรายการไหนมาแบ่งบ้างนะคะ สิ่งที่สำคัญ ในชีวิตของเรานะคะคนเรา เกิดมาไม่แน่นอนเนาะ บางท่านอาจจะอยู่ไม่ถึงร้อย ร้อยปีบางท่านอาจจะอยู่ไม่ถึงสี่สิบ ห้าสิบปีนะคะ ช่วงเวลาชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนเลยแต่บุญบารมี ที่คุณสร้างมานะคะมีอยู่จริงแน่นอนนะคะ อายุกำหนดไม่ได้เนาะไม่มีใครกำหนดได้แต่บุญกุศลที่เราสร้างมาเราเป็นผู้กำหนดเองได้นะคะเพราะเราเป็นผู้ทำผู้สร้างเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาพบกันที่รายการแรกเลยนะคะรายการแรกของวันนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะที่ออกที่ธรรมอุทยาน อ่ามีรันเลข number ชัดเจนนะคะมีรันเลข number ชัดเจน ได้มาเพิ่มแล้วได้มาเพิ่มแล้วนะคะ รายการนี้เป็นการเลี่ยมผ่าหวายทองนะคะเลี่ยมพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอได้เลย แบ่งบูชาที่เก้าร้อยบาท ใครที่กำลังเจอเรื่องร้ายๆเนาะ บูชาเบี้ยแก้ไปติดไว้ สักองค์หนึ่งสักเบี้ยหนึ่งก็ยังดีนะคะ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นเบี้ยแก้ ที่ออกที่พระธาตุหมื่นหินนะคะรายการนี้จะมีสายสิญจน์มีเบี้ยแก้ แล้วก็มีรูปหลวงปู่ชี้แบบนี้ พี่ๆท่านใดสนใจที่จะ เลี่ยมนะคะเลี่ยมรูป นี่เลย เอเลี่ยมไว้ตั้งบูชาด้วยนะคะเป็นรูปเดียวกันเลยนะคะเป็นรูปเดียวกันเลย แบบนี้นะคะที่ร้านเอเลี่ยมสองร้อยบาทนะคะค่าเลี่ยม บูชาวัตถุมงคลเราก็ ให้ทางร้านเอเลี่ยมให้ได้นะคะ เลี่ยมใสๆแบบนี้เลยนะคะมีพี่บางท่านเจาะห่วงตรงนี้นะคะเอาไปแขวนหน้ารถ พี่ๆบางท่านก็นำไปขึ้นคอเลย <laughs> รายการนี้นะคะรายการนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาทนะคะถ้าเลี่ยมด้วยถ้าเลี่ยมด้วยนะคะก็เจ็ดร้อยบาท รายการต่อไป เป็นกำไลแก่นมะขามนะคะเป็นกำไลแก่นมะขาม มียัน ยันเหนือดวงของหลวงปู่นะคะแล้วก็ มีเลเซอร์วัดพระธาตุหมื่นหินไว้นะคะ มียันเหนือดวง มีเลเซอร์วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ อยู่ตรงรูปกลมๆนี้นะคะ อันนี้จัดสร้างที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เป็น เป็นตัวเดียวกับที่หลวงปู่ใช้ภาวนาจิตนะคะ ใช้ภาวนา ประคำตัวเดียวกันเลยนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่เก้าร้อยบาทมีจำนวนไม่มากนะคะมีจำนวนไม่มาก รายการต่อไป เป็นตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ตะกรุดเรื่องอ่ารุ่งเรืองเฟื่องฟู เขาจะมียัน รายการนี้ ของหลวงปู่นี่ตะกรุดนี่ขึ้นชื่อเลยนะคะ ใครเคยได้ยิน ตำนานตะกรุดปลากระป๋องบ้างนะคะ เห็นไหมคะยันเขาจะฟูขึ้นมานะคะยันเขาจะฟูขึ้นมา รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะเหมือนยันที่เขียนไว้ในตะกรุดนี้เลย รายการนี้แบ่งบูชาที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นตะกรุดตัวเดียวกันนะคะเป็นตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูเหมือนกันแต่ทำมาในแบบของ ข้อมือนะคะทำมาในแบบของข้อมือ สวมใส่ข้อมือนะคะ ปรับระดับเล็กใหญ่ได้เนาะมีสองสีอันนี้เป็นสีทอง อันนี้เป็นสีเงินนะคะแต่ไม่ใช่ทองแท้ไม่ใช่เงินแท้นะคะ ตรงนี้เป็นเชือกนะคะเป็นเชือกแล้วก็ตรงนี้เป็นตะกรุด รุ่งเรืองเฟื่องฟู รายการนี้แบ่งบูชาที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทต่อเส้น กำไลปีเสีย กำไลปีเสียนะคะนี่เป็น คาถา คาถาของหลวงปู่นะคะ แบ่งบูชาที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะกำไลปีเสีย รุ่นรุ่นรุ่นแรกที่เอได้มาเป็นปีเสียสองตัวนะคะแต่ว่ารุ่นนั้นหมดไปแล้วนะคะ รายการนี้ออกมาใหม่นะคะออกมาใหม่ รายการต่อไป ตะกรุดยังมีแบ่งนะคะ ตะกรุดปั๊มจีวรหัวใจนะคะ รุ่นแรกรุ่นเจ็ดเจ็ดนะคะ รุ่นปั๊มหัวใจเศรษฐี รุ่นเจ็ดเจ็ด มีเนื้อเงิน เนื้อฝาบาท แล้วก็เนื้อทองแดง เนื้อเงินแบ่งบูชาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อทองฝาบาทเป็นแบบนี้นะคะ ทุกดอกนะคะ มีเลขโค้ดกำกับไว้นะคะ รายการนี้ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แล้วก็อันนี้เป็นทองแดงนะคะ ทองแดง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตะกรุดจะเป็นแบบนี้นะคะ มีอักขระมียัน บาง บาง บางดอกเนี่ยเขาจะม้วนกลับนะคะ เขาม้วนกลับมาให้นะคะ มีพี่ๆบูชาไปบอกว่า ตะกรุด ตะกรุดม้วนกลับ ดวงมหายันโภคทรัพย์นะคะ แล้วก็มีเตะ ตอกเลขเลขโค้ดตรงนี้เนาะ หนึ่งแปดเก้าหกนะคะ รายการนี้ หนึ่งแปดเก้าหก มียันนะคะ ข้างในนี้จะเป็นยัน เป็นยันดวงแบบนี้นะคะ ตะกรุดของหลวงปู่นี่ขึ้นชื่อนะคะ ขึ้นชื่อในทุกๆ ทุกๆรุ่นที่สร้างขึ้นมาเนาะ ตั้งแต่รุ่นปลากระป๋องแล้ว รายการต่อไป ใครกำลังมองหาผ้ายันนะคะ ใครกำลังมองหาผ้ายัน อันนี้เป็น เป็นผ้ายัน วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ รุ่นแรกเฮงชนะจนรุ่นแรกเนาะ ผ้ายันจะขนาดกระดาษ เอ สี่ นะคะ ขนาดกระดาษ เอ สี่ ผ้ายังหนาเลยนะคะ เป็นผ้ายังหนาเลย เอาไปใส่กรอบตั้งที่หน้าร้านนะคะ หรือเอาไปตั้งที่บ้านนะคะ บูชาได้ มีตอกปั๊มตาแบบนี้ด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รายการต่อไป เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันบ้างนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญยัน เหรียญยันสอนพระรามนะคะ ยันเหนือดวง สอนพระรามนี่เป็น เป็นสอนมหาเสน่ห์เลยนะคะ เป็นสอนมหาเสน่ห์ แล้วก็อันนี้เป็นยันนะคะ ยันเหนือดวง ยันที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องนะคะ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่ด้วย โชคลาภโภคทรัพย์นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยครบจบเลย แล้วยังมีสอนพระรามนะคะ สอนมหาเสน่ห์นะคะ สอนมหาเสน่ห์ ใครที่มีสอนขึ้นคอนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เป็นทางด้านเมตตาเนาะ เป็นทางด้านเมตตา แล้วก็เหรียญต่อไป เหรียญต่อไปเป็น ปู่หินนั่งสมิง รุ่นอิติสุขโตนะคะ เป็นเนื้อสำริดพายเงิน รายการนี้ดูนะคะ สุดยอดเลย เหรียญสวยคม เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อโบราณ ประกันแท้ให้ทุกรายการนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ประกันแท้ให้ทุกรายการเลย รายการต่อไปยังอยู่ที่สมิงคำรามนะคะ รุ่นอิติสุขโตนะคะ รุ่นเดียวกันกับรายการนี้เลยเนาะ รายการนี้เป็นเนื้อสำริดพายเงินนะคะ มียันเต็มตัวเลยนะคะ ยันแบบนี้เลย หลวงปู่เมตตาเขียนยันให้นะคะ ออกแบบยันเขียนยันให้ ใต้ฐานมีเลข run number นะคะ ใต้ฐานมีเลข run number เลข run number รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สองสามห้าศูนย์ นะคะ สองสามห้าศูนย์ แล้วก็มีมวลสาร มีมวลสารแบบนี้ด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ สองพันห้าร้อย บาท มีสองเนื้อนะคะ มีสองเนื้อ อ่ารายการนี้เป็นเนื้อชนวนเก่าโบราณ เป็นเนื้อชนวนเก่าโบราณนะคะ ความหมายของเอ่อ ของสิงห์ของ ของเสือนะคะ ที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ย เขา เขาก็จะมีความหมายที่สุดยอดเหมือนกันนะคะ อ่า จะ จะเป็นผู้สำเร็จนะคะ ใครที่ได้ไปครอบครองเนาะ จะเป็นผู้สำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ จะนำความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตนะคะ มาสู่ครอบครัวของ ของลูกศิษย์ลูกหานะคะ แล้วก็ ผู้ใดที่ ได้ครอบครองไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเกี่ยวกับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ได้รับเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภก็มีนะคะ หน้าที่การงานก็มี นะคะ ถ้าเกี่ยวกับเสือเกี่ยวกับสิงห์เนาะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธา นะคะ ความศรัทธา หากเราไม่ศรัทธา เราก็คงที่จะไม่บูชา วัตถุมงคลไปขึ้นคอหรือเอาไปบูชาเนาะ รายการนี้ก็แบ่งบูชาที่ สองพันห้าร้อย เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รายการต่อไปที่มีแบ่งนะคะ เป็นเหรียญสแตมป์สุริยันจันทรานะคะ เหรียญนี้ยังไม่ได้แกะซีลเนาะ ข้างหลังเนี่ยเป็นพระอาจารย์สุริยัน แล้วก็ข้างหน้าเป็นหลวงปู่นะคะ ประกันแท้ให้นะคะ ยังซีลยังไม่ได้แกะนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ สองพันห้าร้อย บาท รายการต่อไปเป็นสาริกาลิ้นทองนะคะ สาริกาลิ้นทอง อ่า รายการนี้แกะซีลแล้วนะคะ ใครที่จะบูชาสามารถระบุ อ่า เอาแบบไม่แกะซีลได้นะคะ มีแบ่งนะคะ นี่เลย แบบนี้ยังไม่ได้แกะซีลเนาะ มีแบ่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ร่วมเผยแผ่บารมีของหลวงปู่มหาศิลาไปด้วยกันนะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งบูชาที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท รายการต่อไป เหรียญนี้สวยมากเลย เหรียญรูปไข่รุ่นเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่มหาศิลาออกปี หกสี่ ที่สวนสงแกเปะนะคะ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์แบบนี้นะคะ เหรียญนั่งตั่งเต็มองค์ เลขรันนัมเบอร์ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ อายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะคะ เลข เจ็ดเจ็ด นะคะ อายุก็ เจ็ดเจ็ด เนาะ เลข เก้าเจ็ดเจ็ดสี่ สวยงามมาก เหรียญจริงวิ้งวิ้งเลยนะคะ ข้างหลังเป็นยันเหนือดวง ใครที่กำลัง จดจดจ้องจ้องกำลังมองหาเหรียญเหนือดวงหนึ่ง เหนือดวงสองนะคะ เราไม่ทันเราก็สามารถ เอาเหรียญนี้ไปขึ้นคอแทนได้นะคะ ข้างหลังมียันเหนือดวงนะคะ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หายากนะคะ รุ่นนี้หายากมาก กว่าจะได้มาแต่ละรายการ แล้วก็ประกันแท้ให้ยันลูกบวชเลย <laughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเทวาพิทักษ์นะคะ รุ่นเทวาพิทักษ์ชื่อรุ่นก็บอกแล้วเนาะ ข้างหลังเขาก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ใครที่มีโอกาสไปกราบหลวงปู่นะคะ ท้าวเวสองค์ดำนะคะ ที่ อยู่ที่พระธาตุหมื่นหินนะคะ อย่าลืมไปกราบขอพรนะคะ หลายๆท่านประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เอาของไปแก้บนกันเต็มเลยเนาะ หลายๆท่านประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จกันนะคะ ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ เป็นเหรียญโล่นะคะ เป็นทรงเหรียญโล่ หลวงปู่มหาศิลา เลขสามแปดศูนย์นะคะ เลขสามแปดศูนย์ เป็นเนื้ออัลปาก้า แล้วก็โค้ดศิลาชัดเจนนะคะ ตรงนี้ต้องมีโค้ดอ่านออกว่าศิลาเนาะ ถ้าไปเจอโค้ดที่ดูไม่ออกเลย ว่าตรงเนี้ยเขาตอกอะไรไว้นะคะ แบบนั้นไม่ควรจับนะคะ ควรจะวางไปเลย <laughs> เพราะว่าไม่สวย <laughs> รายการนี้แบ่งบูชาที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ สองพันหกร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ หลวงพ่อพระใส ใครที่ทุนทรัพย์ไม่ถึงเหรียญนะคะ นี่เลยบูชารุ่นนี้ไปขึ้นคอได้เนาะ รุ่นเก้ารวยนะคะ ปีหกสี่ปีลึกแล้วด้วย สวนสงแกเปะนะคะ มีมวลสารมีเหล็กไหลนะคะ มีเหล็กไหลผสมอยู่ด้วย รูปข้างหลังนี้เป็นรูปของเม็ดแตงนะคะ ลักษณะของเม็ดแตงของหลวงปู่เนาะ ตอกเลขเก้าไว้ชัดเจนเลย สวยงามนะคะ เก้ารวย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หลวงพ่อพระใส เป็นสุดยอดอีกหนึ่งรายการนะคะ มีประสบการณ์แล้วด้วยนะคะ ใครที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นะคะ ลองเข้าไปดูประสบการณ์นะคะ หลวงพ่อพระใสนี่มีประสบการณ์แล้วนะคะ ประสบการณ์ทางด้านอุบัติเหตุเนาะ ที่ ที่ได้ติดตามมา รายการต่อไปปิดตาสองบารมี หลวงปู่ศูนย์นะคะ จุดเทียนชัยหลวงปู่ศิลา ดับเทียนชัยนะคะ พระปิดตาสองบารมีนะคะ แล้วก็มีรอยจาน รอยจานที่ข้างใต้นี้ด้วย ใต้ฐาน กล้องไม่ซูม อ่า นี่นะคะ นี่กล้องไม่ค่อยชัดเลย เลขสองสี่สามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกใครนะคะ วันนี้ปิดตาสองบารมีนะคะ สองบารมีเลยเนาะ แค่หลวงปู่ศิลาองค์เดียวก็สุดยอดแล้ว มีหลวงปู่ศูนย์อีกนะคะ สองบารมี เรามาลุ้นกันว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกใครนะคะ เรา เราไม่ได้เป็นผู้เลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้เลือกเรานะคะ พระทุกองค์มีเจ้าของนะคะ รอเจ้าของอยู่เนาะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รายการต่อไป ผงจันลอยนะคะ ผงจันลอยข้างหลังเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะคะ ขออนุญาตไม่แกะเนาะ เพราะว่าแกะบ่อยกลัวว่า องค์องค์หลวงปู่จะชำรุดนะคะ รายการนี้ข้างหลังเป็นยันเหนือดวงนะคะ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เลยนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พระผงพุทธเจริญทรัพย์นะคะ หลวงปู่มหาศิลา เมตตาอธิษฐานจิตเดียวนะคะ ที่ระลึกงานบูรพาจารย์ สิบ สิงหาปี หกหก นะคะ ทอดพระป่าสามัคคี ที่วัดเจริญสัทธาราชนะคะ ที่จังหวัดสกลนคร เหรียญนี้หลวงปู่เป็นผู้ออกแบบเหรียญเอง ทุกส่วนเลยนะคะ ออกแบบเองทั้งหมดเลยนะคะ เหลืออย่างเดียวที่ไม่ออกแบบ เอ่อ ที่หลวงปู่ไม่ได้ทำเองก็คือ พิมพ์ <laughs> ก็คือการ ทำเป็นองค์พระออกมานะคะ ทุกอย่างหลวงปู่ออกแบบเองทั้งหมดเลย รวมถึงมีการรันเลขนัมเบอร์ด้วยนะคะ รายการนี้มีการรันเลขนัมเบอร์ด้วยเนาะ มียันตรงนี้แล้วก็เลขรันนัมเบอร์ หนึ่งเจ็ดสามห้า สามห้าหรือสามหกไปลุ้นเอา <laughs> ข้างหลังพลอยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลอยเสกนะคะ แล้วก็มีมวลสารจีวรเก่าของหลวงปู่ด้วยนะคะ นำมาพิมพ์มวลสาร รายการนี้สุดยอดแล้วนะคะ ผ้าผง แบ่งบูชาที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น พระผงเศรษฐีเจ็ดเจ็ดนะคะ เป็นรูปหลวงปู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นพระศรีวลี เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ นำพาไปสู่ความสำเร็จนะคะ เป็นพระที่นำทางเนาะ นำทางพาไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางติดต่อเจรจาค้าขายต่างๆนานานะคะ พระศรีวลีเป็นผู้นำทาง นะคะ ดูที่หัวไม้เท้าของหลวงปู่ด้วยนะคะ เป็นหัวพญานาค นะคะ แบก อ่า เขาเรียกแบกกฎ แบกกฎเนาะ ถ้า ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ แสดงถึงความร่มเย็นเป็นสุขเนาะ สะพายบาทมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยาก นะคะ มีอยู่ตลอด มีเข้ามาอยู่ตลอดไม่ขาดสาย เศรษฐีเจ็ดเจ็ดนะคะ วัดโพสีสะอาด รายการนี้พุทธคุณไม่แพ้เหรียญเลยนะคะ มีหลวงปู่ด้วยนะคะ รวมถึงหลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกอีกนะคะ มีรูปหลวงปู่มีมวลสารเดิมเนาะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หายากอยู่นะพระรุ่นนี้ ค่ะวันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่เนาะมาเผยแผ่กันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะ เอกก็ยังมีอีกหลายรายการที่จะแบ่งปันกันนะคะ มีเข้ามา ถ้ามีเข้ามาใหม่นะคะ เอกก็จะ ลงให้ ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่กันเนาะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ อาจจะใช้คำพูดที่ผิดไปเนาะก็ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมนำ คำสอนของหลวงปู่หรือ อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ